ดีนี่นี่ตัวฮัทู่โซฟันเกลชแนลนะนี่ชิมาทดลรงต้มไข่ใส่เหลาเนาะนี่เนาะ

สอนหนุ้ยเนาะเอากระไฟมาจี้เสร็จเนาะมันสิลุกบ่เอามาเบิร์กันเนาะมันจะเห็นเปลวไฟไปหน่องเี่ยเนาะป้าจ้าจ้าจ้า นี่เนาะพี่น้องพี่น้องครับอ่าไปใส่ในตมเราเข้าแล้วแะบ่แม่เนาะเฮาสิมาตมประมาณ15นาทีเนาะท่านผู้ชมแล้วเฮาสิลองเบิ่งมมันินุบ่กันลองประมาณ15นาทีเนาะว้าวเปไฟพี่น้องไหมดเลย บ้าเลยคนคุดแห้งนะ้องไฟอ่าเปลวไฟข้าพเจ้าก็เห็นคันทาเอ็นเนาะพอสิบนาทแีแล้วเขาจะมาเบิ้งกับว่ามันมันชิ้ซุกกันเนาะเอามาเบิง้นนงนะครับธรรมุส้มมาว้าทรรมุส้มไข่จนดำเลยเพิ่มเข็นบ่ว้าโด,ด,ดบนบอลธรรมดาเาไปแล้วจากนั้นเขาจึม,มันต้มอินตำอาหารในทีเนาะให้มันได้ตาม 15นาทีเนาะ่กี้15นาทีเนาะนอผู้ชมป่าเปลวไฟเบิ่งท่านผู้ชมป่าเหบ่ป่าคนเนาะเปลวไฟเนาะพนักงาท่านเล่ามันก็าหมดอีเดี๋ยวมันทาจิ มราลับหมดแล้วมันฮันดับเองเลยเนาะพี่น้องเบิกเดี๋นี้ไฟอ่อนอะเนาะมันจิ้มหมดแล้ว Two hours later เนาะไฟหมดแล้วเนาะเต้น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 พี่น้องอ่าบเคยเห็นเปลวไฟเป็นหนึ่งจัดเทื่อเนาะทามลุ้นกับมันมันจะกินแดดของเนาะใครเทียเขาต้มเดีนี้ก็หันไปชิมห้านาทีพี่น้อง เำบเบิ่งกับมาใครกินได้บอไอเนาะนี่เนาะท่านผู้ชมอ่าี่เนาะหน่อเนึงมันแตกเลยเห็นบ่แตกเลยอ้เนาะเป็นผบ้ษมนี่เนาะใครใครที่เอาต้มอันนี้ เนยเนมมันตมตมแตกเลยนะพี่น้องเลยมั้งป้าบิร์มันจะกินได้แบบมันสะซุกป,ป่ะเบนเบิ่งกันเนาะว้าวกินได้นะพี่น้องป้าสุกเลยเบิ่งนนะพี่น้องว้าชนะ็ซีมเบิงนะ่งเนาะอื้อ กินได้กินได้กินได้ไดพี่น้องออาสุดยอดไปมีกินเหล่านะมีกินเห็น่ะนายได้โอ่พี่นุ่ครับครับครับ จดีเนานะมันจะบระสบอันใดเราไปนอนบ่งงแล้วินได้เนาะป้าไปนอพไปนองป้านาะสุกี่ลยสุกกระเทียนะคิดนี้ก็ก็ลาสันนีไปก่อนเนาะ ในโปพวกกัรมด้คิดหน้านาะเนาะฝากกดติดตามเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เมากแกฝากเป็นกำลังใจให้คนเคคกี่ยวเหนะ็นคลิปต่อไปเนาะเนาะคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันในคลิปใหม่ไปทู้ชม